โซเชียลเดือดอีกครั้ง ชื่อของพระเอกตัวท็อปแห่งเกาหลีใต้ คิมซูฮยอน กลับมาเป็นกระแสใหญ่ทั้งในเกาหลีและจีนอีกครั้ง หลังเจ้าตัวกลับมาเคลื่อนไหวบนเว่ยป๋อส่วนตัว เป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีเต็ม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา โลกออนไลน์แทบแตก เมื่อคิมซูฮยอนปรากฏตัว แต่ที่ทำให้ทุกๆคนพูดถึง คือเขาไม่ได้โพสต์ข้อความใดๆ แต่กลับเลือกรีโพสต์คลิปวิดีโอความยาวกว่า สี่สิบสาม นาทีของทนายโกซังลก ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมกฎหมายส่วนตัวของเขา คลิปดังกล่าวค่ะ คือการชี้แจงข้อเท็จจริงครั้งสำคัญ เกี่ยวกับข่าวลือที่กล่าวหาว่าคิมซูฮยอนเคยมีความสัมพันธ์กับผู้เยาว์ ซึ่งก่อนหน้านี้แพร่สะพัดไปทั่วโลกออนไลน์ โดยทนายโกซังลกได้เปิดเผยหลักฐานอย่างละเอียดทั้งภาพถ่ายแชทสนทนา และข้อมูลทางดิจิทัลที่ชี้ชัดว่าหลักฐานทั้งหมดที่ใช้กล่าวหานั้นถูกตัดต่อและปลอมแปลงอย่างมีเจตนา ทางทนายระบุว่าภาพต้นฉบับจริงถ่ายในปี สองพันยี่สิบ ไม่ใช่ปี สองพันสิบหก ตามที่ถูกกล่าวอ้างในขณะที่ไฟล์เสียง ซึ่งถูกใช้โจมตีในโซเชียลก็ถูกพบว่าเป็นเสียงจำลองที่สร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ และถูกเผยแพร่หลังการเสียชีวิตของนักแสดงสาวคิมแซรน และทนายยังกล่าวด้วยว่าเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่แค่การปล่อยข่าวเท็จทั่วไป แต่มีแนวโน้มจะเป็นการฉ้อโกงระดับโลกที่มีการร่วมมือระหว่างผู้กล่าวหากับยูทูบเบอร์ชื่อดัง เพื่อทำลายชื่อเสียงของคิมซูฮยอน และหวังผลประโยชน์ในทางการเงิน ล่าสุดทีมกฎหมายของคิมซูฮยอนได้ยื่นฟ้องกลับในคดีอาญาพร้อมประสานงานกับหน่วยงานสอบสวนระดับนานาชาติ รวมถึง เอฟ บี ไอ ของสหรัฐอเมริกา เพื่อขอความร่วมมือในการตรวจสอบเทคโนโลยีเสียงปลอม และตามล่าต้นตอของกลุ่มผู้สร้างข้อมูลเท็จเหล่านี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.